ภวันตุเม ยิติตัง ปัตติพุทธมหาอุ
เดี๋ยวเรามาดูแอดอดิศรนะคะว่าตอนนี้
วรายานุราหิสา
กำลังทำอะไรอยู่ สวดมนต์ตั้งแต่เช้านะ ตอนนี้
มาพุทธสัสสะ
จะสิบโมงแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวนกจะพา
วาหังหา
ไปจอบดูนะคะ เห็นคนแล้ว
บทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันติจักกัมมัง อสันติจักกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดีโดยไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรต่อข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัยเสนียดจัญไรและอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเถิด บทแผ่เมตตาแก่ตัวเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชฌาโหปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นทั้งปวงเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาผลรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นทั้งปวงเถิดสาธุ
โอ้โห นี่ก็สวดเบื้องหลังนะคะ สวดก็จนจะหมดเล่มแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาช้านะคะ จนแกสวดอ่าเป็นบทสวดแผ่เมตตาแล้วนะคะ
เดี๋ยวนั่งสมาธินิดหน่อย
ต่อไป นั่งสมาธิ
สักห้านาที แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ต้องพักก่อนเพราะว่า
อืม
เป็นตะคริว ต้องพักนิดหน่อยก่อนจะนั่งได้นะครับ
อ่าอ่ะ คุยอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยค่ะ เห็นอดิศรหน้าเหมือนโจรแบบนี้อดิศรเป็นคนธรรมะธรรโม
ครับ
พูดอะไรหน่อยค่ะ แบบสำหรับคนที่คิดว่าอดิศรไม่น่าจะเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระหรือชอบทำบุญอ่ะคิดยังไงกับคำพูดนี้คะ
ก็
จริงไหม
แล้วแต่คนมองนะครับ คนเรามัน อ่า อย่ามองคนที่เพียงภายนอกนะครับ เขา เขาถึงให้มองคนที่จิตใจ การที่แต่ละคนมีรูปลักษณ์หน้าตาสวยหล่อ
หรอ
อ่า อ่า หน้าตาไม่ดี หน้าตาขี้เหร่ ไม่ได้แปลว่า อ่า คนสวยหน้าตาหล่อเขาจะเป็นคนดี เพราะว่าหลายๆคนตามที่เห็นออกข่าวคนหน้าตาดีหลายๆคนก็เป็นคนไม่ดี คนหน้าตาไม่ดีก็เป็นคนไม่ดีก็มี แล้วและหลายๆอย่างก็คือมันมันสลับ คือมีทั้งสองด้าน มีทั้งขาวกับดำ หน้ามือกับหลังมือ คน คนที่เคยทำดีมาตลอดชีวิต อ่า พอถึงจุดหนึ่งของชีวิต ถ้ามีเรื่อง อ่า อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขา จากที่คนทำดีมาตลอดชีวิต ก็อาจจะมีจุดพลิกผันในชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุไปชนใครคนตายหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็คืออาจจะจากคนดีอาจจะอาจจะ อ่า เขาเรียกอะไร ชีวิตพลิก อ่า พลิกผันได้ เพราะว่า อ่า เขาเรียกอะไร อย่าประมาทในการใช้ชีวิตละกันนะครับ แล้วก็อย่ามองคนแค่เพียงภายนอก
ค่ะ
คนดีกับคนไม่ดีให้ดูกันนานๆเราอะ
ให้ดูกันนานๆ
เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครเพียงแค่ใบหน้าเขาว่าเขาหน้าตาไม่ดีแล้วเขาจะเป็นคนไม่ดีนะครับ ก็เรียนรู้ อ่า เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จากสิ่งที่เราพบเจอนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณส่วนตนนะครับ ส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ ให้การ ให้การ อ่า วิเคราะห์พิจารณาคนนะครับ
แล้วเห็นอย่างนี้นะคะ เปิดเบื้องหลังแอดอดิศรอ่าทำอะไรในวันหยุดนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรก็คือ
ใส่บาตรตอนเช้า
การใส่บาตรตอนเช้า
แล้วก็ซื้อดอกไม้
ซื้อดอกไม้
เมื่อวานนี้ลืมเมื่อวานนี้ลืมไปซื้อ ไปวิ่งไปซื้อเมื่อเช้านี้ตอนเจ็ดโมงเช้า
อืม
ไปซื้อดอกไม้มาใส่ใจกัน แล้วก็ข้างล่างด้วย
ด้านล่างนี้จะเป็นส่วนของอะไรคะแอด
ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ
องค์พญานาค
อ่า องค์พระองค์พญานาค
พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ แล้วก็ศาลพระภูมิเจ้าที่
ศาลพระภูมิเจ้าที่
แล้วก็แม่ย่านางรถ ก็แม่ย่านางรถก็คือเอาพวงมาลัย
รถ รถทุก รถทุกคันก็คือเอาพวงมาลัยใส่
รถทุกคันนะครับ ก็ต้องมีพวงมาลัยขึ้นทุกวันพระนะครับ
ก็คือเป็นการบอกกล่าว
บอกไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไหม ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ดูแลคุ้มครองปก ปก ปกป้อง ไอ้ ปกป้องตัวเราเวลาเราเดินทางนะครับ ทุก ทุกอย่างมันมีแม่ย่านางรถ อืม
ลองถามพี่พี่
ก็
เอฟ ซี ว่าทำเหมือนกับแอดหรือเปล่าลองถามหน่อยว่าทำกันไหม
ก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่ทำเหมือนกับแอดหรือเปล่านะครับ ทุกวันพระนะครับมีการ ไหว้ขอขมาหรือนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นให้แม่ยานางรถนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าท่านไหนที่ เป็น คนสายธรรมะเหมือนเหมือนเรานะครับนะเหมือนแอดอดิศรนะครับ ก็
แล้วแอดแอดชายคือแบบ เคร่งเคร่งทุกทุกวันพระเลยไหมคะที่ต้องทำแบบนี้อยากรู้
ก็เคร่งทุกวันพระ
ทำไมอดิศรไม่ไปกกอกเหตุผล
ทุกวันพระ
ส่วนหนึ่ง
ก็ เราเคร่งครับเคร่ง เข้า วันพระก็จะ อยู่กับการสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ อยู่ใช้เวลาที่เหลือในครึ่งวันก็อยู่กับครอบครัว ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ เดี๋ยว ก็เป็นวันพักผ่อนไปในตัวครับผมนะ
เวลามันแป๊บเดียวเอง
เวลามันแป๊บเดียวแล้ว ทำกิจวัตรประจำวันเนี่ย กว่าจะสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ กว่าจะทำทุกอย่างเสร็จก็คือครึ่งวันแล้วนะครับ ก็ได้คุยกับแอดนุกว่าทุกวันพระก็เลยจะเป็นวันหยุดของอดิศรนะครับ
นอกจากมีอะไรที่แบบเป็นกิจกรรมหรือเร่งรีบครึ่งวันก็อาจจะไปเนาะ
ใช่
อาจจะนานๆที
ยกเว้นถ้าเกิดแบบหยุดหลายๆวัน แบบว่าอดิศรอาจจะมีวันหยุดก่อนหน้า แบบว่ามีธุระแบบว่า มีธุระด่วนที่หยุดไปก่อนวันพระ
อือฮึ
แล้วถ้ามันหยุดหลายๆวันแล้ววันมันไปตรงกับวันพระ สมมุติมันหยุดไปสามวันแล้ว วันพระลงเป็นวันที่สี่ละ ก็จะต้องขึ้นไปกกอกไปอัปเดตข้อมูลนะครับ เพราะว่ามันหลายวันเกินนะครับ
ครึ่งวันก็ไป
อัน ครึ่งวันก็จะไปถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าวันไหนที่เรา ไปมาแล้วจนถึงวันพระ เขาเรียกอะไร ก็วันปกติแล้วกันเนาะ ปกติที่ไม่ได้มีอะไรหยุดก่อนวันพระก็จะปัด ก็วันพระก็จะหยุดทั้งวัน ก็คือจะไม่ไม่ได้ไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือ อ่า อันนี้สวดเสร็จแล้วนะ สวดเสร็จแล้ว ก็ส่วนใหญ่จะสวดอะไรก็สวดอันนี้แหละ อันนี้เอาให้ดู ก็บูชารัตนตรัยกับพระรัตนตรัย บทชุมนุมเทวดา นมัสการพระพุทธเจ้าไตรสรณะ นมัสการสิทธิคาถา สัมพุทเท นะโมการัตถคาถา สวดมาเรื่อยๆจนถึงเนี่ยครับ อ่า อันนี้ก็ใช้งานบ่อยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบทสวดมนต์ของ
สวดถึงเนี่ย
ชาวพุทธเรานี่นะคะที่
สวดถึงคาถาชินบัญชร
อืมถึงชินบัญชร
แล้วก็ไปจบด้วยไอ้แผ่เมตตา
จบด้วย จบด้วยแผ่เมตตาค่ะ
ใช่ แล้วก็ที่จริงจะมี ที่จริงจะมีแทรกเข้าไป ก่อนที่จะมาจบอโหสิกรรม เมตตา ไอ้แผ่เมตตาแก่ตัวเองกับสรรพสัตว์ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสวดสองบทไอ้สองหน้าเนี่ย ก็จะ มีขอบารมีจากพระแม่กวนอิม ก็น่าจะทุกคนน่าจะเคยสวดอยู่นะโมตัสสมัยอภัยมัทธะอะไรอวะลูโลกิเตสวะลายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมนมพัทธะจะพ้นเคราะห์สารพัดภัยพิบัติทั้งปวงสันติสุขประสิทธิ์มันก็มีแค่นี้
อืม อืม
ประโยคมันมีแค่นี้ก็มันสวดสั้นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งเพิ่ม
อืม
แล้วมีอีกมีอีกมีอีกมีอ่าอะไรนะเดี๋ยวนะจำชื่อไม่ได้มีมีบทสวดที่สวดเพิ่มจะเป็นอ่าอะไรเนาะน้องนกจำไม่ได้นะนี่นี่นี่พระมหาจักรพรรดิ
อ๋อ พระมหาจักรพรรดิ
ครับผมพระมหาจักรพรรดิเก้าจบแล้วก็อ่าพระคาถาเงินล้านเก้าจบอันนี้คือสวดเพิ่ม
อืมสิ่ง สิ่งที่สวดเพิ่มขาดไม่ได้
สวดเพิ่มครับขาดไม่ได้ก่อนที่จะมาเอาอโหสิกรรมกับแผ่เมตตาอันนี้จบแล้วก็จบสุดท้ายก็คือนั่งสมาธิอย่างน้อยห้านาทีนะครับก็ก็จะนั่งสมาธิแล้วก็จะเสร็จภารกิจในส่วนบนแล้วก็ค่อยลงไปหาพระพิฆเนศเสร็จพระพิฆเนศกลับขึ้นมาต้องมาบูชาสังนะครับแล้วมีสังมงคล
อืมขอดูหน่อยนิดนึง
อันนี้คือ
อันนี้ของแอดชาย
ทำอ่ามหาสังเนาะนี่นะครับสังมงคล
เป็นสังมงคล
นะก็เช่าบูชามา
ก็มี
จากร้านบ้านบวยนะครับ
จากร้านบ้านบวยนะคะ แข่งแอดนิกกี้ก็มีนะคะ คนละ
ครับผมคนละสังนะคนละขอนนะครับ
คนละขอน
ก็เดี๋ยว
โอเคฝากฝากอะไรหน่อยค่ะ
อดิศร ก็
คิดดีทำดีพูดดี
ครับผมคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีครับสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับเหมือนอดิศรกับลูกกี้ที่ได้รับความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันไหนที่ไม่ได้ไปกกอกก็นี่นะครับถ้าตรงกับวันพระก็อยู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตแถวๆนี้แหละครับให้มีคลิปลงในช่องนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจเราด้วยนะครับดันๆนะครับเราก็เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งฝากดันให้ถึง ห้าหมื่น ซับด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ฝากชมคลิปของช่องนุกกี้แฟมิลี่ดันดันนุกกี้แฟมิลี่ให้ถึง สี่พัน ซับด้วยยังไอ้สี่
สี่พันชั่วโมง
สี่พัน ชั่วโมงนะครับซับเนี่ยเราไม่ได้เน้นมากมายเพราะว่าผู้ติดตามนุกผ่านเกณฑ์แล้วขอแค่ชั่วโมงให้ผ่านนะครับตอนนี้ขาดอีก
ค่ะ
สองพัน ชั่วโมงนุกกี้ก็จะได้ สี่พัน นะครับฝากดันๆด้วยนะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ให้แอดชาย
เดี๋ยวนั่งสมาธินะครับ
นั่งสมาธินะคะ ต้องใช้ความเงียบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องอดิศร
นี่ครับดอกไม้ที่เอามาไหว้พระ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ